รวมร้านอาหารที่ชอบที่พัทยาบอกเลยว่าตามมาไม่ผิดหวัง มีทั้งซีฟู๊ดอาหารป่าและอาหารจีน ร้านแรกมาทีไรก็ต้องแวะร้านซอต่ายนะคะ เปิด 11 โมงเป็นต้นไปถึง 3 ทุ่ม มากัน 2 คนจัดอาหารไปประมาณ 6 จานเพราะมันอร่อยเกินต้าน
ไข่หมึกแน่นๆ อันนี้มีให้เลือกระหว่างหมึกไข่กับไม่ไข่อื้อหือ
หมึกไข่โบ๊ะบนข้าวแล้วก็ราดด้วยน้ำไข่เค็มเข้มข้น
โอ้
เมนูแนะนำถัดไปนะคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวสามารถเลือกเป็นไข่ปลาริวกิวล้วนได้ก็คือไข่เต่งตึงมากทำความสุกมากำลังดีคือชอบมาก
ใหญ่มากอ่ะ หืม เป๊ะ
อันนี้เป็นยำสองไข่นะคะ มีไข่ปูกับไข่ปลาริวกิว เพราะเรามันไข่ปลาริวกิว lover น้ำยำดีไข่ตึงจบ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ชอบนะคะ ปูไข่ดอง 2 ตัว 450 บาท ไข่แน่นๆ ส้มๆ ทะลัก ต่อไปเอ็นหอยจอบซาชิมิ คือมันเป็น texture ที่ดีมาก คือมันกรอบ มันหวาน มันใหญ่ ต้องสั่งนะคะ สายหอยห้ามพลาด มื้อเย็นเปลี่ยนโหมดมาเป็นอาหารป่าร้านบ้านภูนิพันธ์นะคะจะมีแก้วเก็บความเย็นแบบนี้มาให้
แก้วเก็บความเย็นคือเพิ่งเคยเห็น
เมนูแนะนำก็คือไก่บ้านผัดหน่อใบดอง
ไก่บ้านผัดเผ็ดหน่อไม้ดองบอกว่าหน่อไม้มาจากกาญจนบุรี
เมนูต่อไปแกงป่าเนื้อวัวนะคะมาทั้งทีก็ต้องสั่งอะไรที่เป็นอาหารป่าก็คือแกงป่า
มากมายมีปลาช่อนมีกบใดๆนะคะแต่ว่า เรากินไก่แล้วก็เลยเนื้อโอ้ยข้นมาก
บอกเลยว่าเขามีโปรตีนให้เลือกเยอะมาก แต่สำหรับเรานะ อันนี้คิดว่ามันแบบเหมือนฉุนเครื่องแกงฉุนเครื่องเทศไปหน่อยแต่รสชาติจัดใช้ได้
คือไม่มีคำว่า
ก็เลยสั่งไก่ทอดมาแก้เผ็ดแต่มันก็แก้ไม่ทันแล้วเพราะว่ามันร้องไห้มันเผ็ด
คำเตือน อร่อยอร่อยถึงเครื่อง
มาทานของรสเผ็ดกันบ้างค่ะอันนี้เป็นเมนูเก้งผัดน้ำมันหอยเราให้ใส่ขึ้นช่ายด้วยเพราะว่าขึ้นช่ายแล้วมันเข้ากับน้ำมันหอยมาก แล้วก็เมนูข้าวผัดปลาหมึกนะคะเอามาตัดเผ็ดซะหน่อย
ไก่ก็คือแก้เผ็ดเรื่อยๆข้าวผัดปลาหมึกจ้าเขาใช้ข้าวดีอยู่
โอ้ยค่อยยังชั่ว เปลี่ยนโหมดอีกแล้วค่ะมาร้านอาหารจีนชื่อร้านอาหารเซี่ยงไฮ้เปิด
ไฟร้อน
11 โมงครึ่งเมนูแนะนำนะคะ ก็คือเซียวหลงเป้าอันนี้แป้งบางไส้ข้างในก็คือมีน้ำทะลักออกมาทุกคำ
มันต้องแบบดูด แป้งบางมาก
เมนูเรียกน้ำย่อยที่2นะคะเอ็นข้อไก่ทอดอันนี้ไม่แน่ใจว่าทอดพริกหรืออะไรแต่เป็นกลิ่นรสชาติคล้ายๆหม่าล่าบวกผงมาม่ารวมกันซึ่งมันหอมมันกรอบปริมาณก็คือเยอะมากพร้อมกินกับผักที่เขาผัดมาแนมเช่นหอมแดงพริกต่างๆเนี่ยคือมันเข้ากันมากเมนูที่สั่งอีกก็จะมีมาโปโทฟูนะคะเต้าหู้เสฉวนนั่นเองแล้วก็มีปลาหมึกผัดอันนี้ส่วนตัวคิดว่าเฉยๆถ้าจะแนะนำคือให้สั่งเสี่ยวหลงเปากับเอ็นข้อไก่ทอดจะดีกว่านะคะ
จานเล็กนี่จานเล็ก นี่จานเล็กนะ
ต่อไปซาชิมิฮาลับซอยนาเกลือ 18 ก็จะมีพวกหมึกซาชิมิเอ็นหอยจอบซาชิมินะคะไปลองทานกันได้ ต่อไปอาหารเช้านะคะ แนะนำอัมพรต้มเลือดหมูต้มเลือดหมูร้านนี้นะคะทำเครื่องในได้ดีมากโดยเฉพาะกระเพาะ
ดึงดึงใหญ่ๆ
น้ำซุปหอมผักจิงจูฉ่ายมากนะคะ
ใหญ่
ชอบมาก ตบท้ายที่ร้านกาแฟอย่าง Peach Coffee Bar นะคะ บรรยากาศร้านนะคะ ตกแต่งน่ารักมีทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่ม เราแนะนำเป็นกาแฟดริปนะคะ คือเจ้าของร้านดริปเองอร่อยด้วยค่ะ